ใช่ วันแรกผมจะเอายอดให้ได้สัก 1,000 ก้อนจริงๆ ลองดูว่าจะทำได้ไหม ถ้าได้นี่คือแบบสุดยอดเลยนะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องหลักผมไลฟ์ไม่ได้ โดนแบน 5 ปีนะครับ <laughs> ช่องผู้ติดตาม 500,000 อะมันไลฟ์ไม่ได้ครับ แต่มันลงคลิปได้ครับ ลงคลิปปักตะกร้าได้ปกติ แต่ว่ามันไลฟ์ไม่ได้ คือมันไลฟ์ได้แค่ช่องนี้พี่ ไม่เป็นไรครับ ไม่คิดถึงคนจันทร์เหรอคะ อุ้ยฟอร์ดก็เซลเซลเขาอยู่นะ แต่ว่าปีใหม่ก็ต้องไปครับ ปีใหม่ก็พูดไว้แล้วว่าจะไปจันทร์ครับ รอเลยนะครับ รอเลย เดี๋ยวจะไปร้องเพลงให้แม่อารมณ์ฟังครับ 29 จะมาช่วย F 10 ก้อนอุ้ยขอบคุณครับ F ไปอ่ะเราก็ต้องทำให้มันได้เงินกลับมาคืนด้วยนะ เราก็เอาไปปักตะกร้าเลยครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่ พี่อะไรอ่ะ ขนม เมื่อกี้มีคนถามว่าน้องฟอร์ดโสดไหมคะ จะมาโสดอะไรเราเข้าไปดูก่อนเขาแบบแต่งงานกันแล้วเนาะ <laughs> เออเขาแต่งงานกันแล้วเนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม นี่ iPad ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้ใช้ครับ เพราะว่าปกติเราให้แอดมินเป็นคนใช้ แต่ว่าตอนนี้เราเอามาดูแลเองละ แม่สั่งไม่เป็นอุ้ยเสียใจอ่ะ แม่มีคนสั่งให้เป็นไหมทักมาหลังบ้านได้เดี๋ยวสั่งให้ทักมาหลังบ้านได้เดี๋ยวสั่งให้ครับ ต้องรีบจัดแจงเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่29ไม่ทันนะ หน้าหนาวอยู่ไกลกัน หน้าหนาวอยู่ไกลกันได้ไงโอ้ยเดี๋ยวเขาก็เจอกันแล้วพี่อดใจรอนิดนึง แค่1,000ก้อนพี่ว่าน้องฟอร์ดทำได้อู้สาธุครับ สาธุ ถ้าได้1,000ก้อนนะ จะไปวิ่งเลย แก้บนเลย <laughs> จริงๆฟอร์ดสายมูมากเลยนะ สั่งซื้อช่องทางน้ำพริกได้ไหมได้ครับ แต่ว่า กดตะกร้าดีกว่าครับ เพราะว่า TikTok เขาแบบอำนวยความสะดวกดีอะแต่ว่าฟอร์ดอะลืมบวกต้นทุนค่าส่งอีกไปนิดนึงอะเสียดายมาก ไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มดีไหม เพราะว่าค่ากล่อง ค่า bubble ค่าสติกเกอร์ ค่าว่าจะบวกไปเพิ่มสัก4 บาทอะทำได้นาน1,000เอง อุ้ยเยอะอยู่นะพี่ ไม่เคยขายของได้1,000ไม่เคยขายของได้1,000ชิ้นครับ เคยขายได้เยอะสุดแค่100ครับ เพิ่งเข้ามาสบู่ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสครับ เรียบเนียนดูเมราแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องใช้อย่างสม่ำเสมอครับ ถ้าใช้วันเดียวไม่เห็นผลนะพี่ จริงๆจริงๆอ่ะที่ทำได้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เรามี FC ครับ สนับสนุนเราครับถ้าพูดตรงๆเนาะต้องพูดกันตรงๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคนสนับสนุนหรือคอย support อ่ะจะมีคนซื้อไหมล่ะ ก็ไม่มีหรอก แต่ฟอร์ดจดไว้แล้ว ที่บ้านฟอร์ดอะประมาณ20ก้อนอะกีตาร์หนึ่ง <laughs> อ้อมหนึ่งฟิล์มหนึ่งอมดหนึ่งพี่แปมพี่ปุ้ยแม่ แล้วก็ให้แม่อีก10ก้อน20แล้วครับให้ แม่ช่วยกด29ไลฟ์กี่โมงครับ5โมงครับ5โมงจริงๆฟอร์ดอยากจะไปถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เงินเยอะทุกคนมันไม่ได้ใช้เงินน้อยนะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอาที่พอไหวดีกว่า ถ้ามันทำให้เราหมดเยอะ ไปกว่านี้มันไม่รู้ว่ามันจะได้ทุนไหมเอาเท่าที่พอไหวพอ ตอนแรกจะไปถ่ายคู่กับเนี่ยมันก็ต้องจ้างสตู กล้องอะไรอย่างนี้อีก99 บาทครับผมขาย99แต่ว่ามันรวมค่าส่งไปด้วยนะครับเลิกหล่อกี่โมงครับอู้ช่วงนี้ผมโทรมนะพี่ ช่วงนี้ฟอร์ดโทรมมากเลยนะ ก้อนเท่าไหร่99ครับแต่ผมบวกค่าส่งไป29 บาทนะครับ ของพี่2ก้อนจานได้เลยครับขอบคุณครับ ขอสั่งพิมพ์หน่อย สั่งพิมพ์อะไรนะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรแล้วนะว่าจะไปถ่ายอะไรเงี้ยให้มันดูแบบอันนี้สักหน่อยฟอร์ดคิดว่ารอผลิตภัณฑ์ต่อไปดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะได้ปีหน้าเลยอะ ถ้าเราไปถ่ายไปอะไรเงี้ยมันน่าจะหมดเยอะกว่าเดิม พี่ฟอร์ดอย่าให้ สั่ง10ก้อน ได้ครับได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปถ่ายมันก็จะหมดเยอะกว่าเดิมนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าเอาเท่าที่ไหวดีกว่าเดี๋ยวเราถ่ายเองอะไรเองไปก่อนดีกว่า ครับเพราะว่าถ้าไปปุ๊บก็หมดโอ้ย10,000อย่างเงี้ย ก็เยอะอยู่นะครับ10,000ไปถ่ายไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราแบบทำสินค้าให้เป็นที่รู้จักก่อนแต่มั่นใจนะครับว่ามันดีจริงเพราะว่าเราแบบโอ้รอมาหลายเดือนมากรอจนตั้งแต่ผมสั้นอ่ะจนผมยาวแล้วตอนเนี้ย เดิน มานิดหนึ่งก็ถึงซอย4ละก็ผมอยู่ซอย2ไงฟออยู่ซอย2ไง2/2อ่ะ อยู่ซอย2/2ขายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ทุกวันนี้ต้องแบบ แม่ค่อยสั่งให้ลูกสาวนะคะครับขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับแม่